วันนี้เราจะ เรามีเมนู
มาหมักปลาดุก
ย่างปลาดุกนะ
อบปลาดุก
โอ้โหอบปลาดุก
ย่างมันไม่มีที่ย่าง
อบปลาดุก อบปลาดุกในหม้อไอ้ทอดน้ำลายน้ำมัน
อบปลาดุก
เนี่ยปลาดุกสองตัวตัวใหญ่มากเลย อันนี้หมัก
อย่างว่า
หมักตะไคร้นะสูตรยายเสริฐตะไคร้ แล้วก็มี เหมือนหมักสูตรไก่ที่แกทำนะแล้วก็มี
เหม็นข้าวมันหอม
ไอ อ่า เอามะกรูดเนี่ยครับเนี่ยน้ำมะกรูดด้วยหมักด้วยมันจะได้หอมหอม
แล้วเราก็ซื้อฮะ
หอมมากเลยมะกรูด โอ้อันนี้คลุกเคล้าเข้ากัน มีตะไคร้ กระเทียม
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด เนี่ยครับเอาไปทำได้แล้วครับปลาไม่คาวนะหอมมากเลย แล้วก็มีซอส อืม
ใส่แต่อันนี้
ซอส ปลาเขียวนะ
วิธี ยัดของมันนี่แหละ ใส่ข่าตะไคร้ตำ ตำเข้า แค่นี้แหละ ให้มันหอม มันจะกินมันจะหอมจะอร่อย ทำไมอร่อยมัน เป็นข้าวบางคน
อันนี้
เป็นข้าว ก็จะเอาเข้าตู้อบแล้วก็อบเอา มัน ขิงขิงอ่อนขิง ขิงเล็กขิง ขิงเอามาจากอีสานแล้วมาปลูกหอม อ่ะ อันนี้มันจะไม่ได้หั่นหรอก
นี่ใส่เลยครับ
ได้อยู่เนาะ
หม้อทอดไร้น้ำมันนี่ สะดวกสุด บีบใส่ ยัดไปในท้องมัน
อืม ทำน้ำจิ้มอ่ะมัน เสร็จแล้ว
กระเทียมมันไม่ต้องเหรอ
นี่มี
นี่ครับ
หอม
อบเลยครับ ปึ๊บ
โอ้ผมผมไม่กินไว้ แล้วมันก็
อบเลย
อาบน้ำแล้วบอก
ครับละ โอเคนะครับ
ทุกแล้วก็กินเลยค่ะ
แค่นี้นะครับ ไปเสร็จ
แล้วก็รอกิน
โอเคครับ รอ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 มันสุกนะแป๊บนะครับ
รอกินนะ จะทำน้ำจิ้มก่อนรอ